การถือครองที่ดินที่ภูเก็ตยังเป็นปัญหานะคะโดยเฉพาะการออกเอกสารสิทธิ์ให้กับชาวต่างชาติค่ะการลงพื้นที่ของปปทพบความผิดปกติเรื่องนี้นะคะหลายๆแห่งที่จังหวัดภูเก็ตและถึงแม้จะพบว่ามีการทุจริตก็ยังพบว่ามีการก่อสร้างเดินหน้าโครงการก่อสร้าง โครงการอสังหาริมทรัพย์ในหลายๆพื้นที่นะคะปะปะทเตรียมที่จะเสนอให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องยุติการก่อสร้างโครงการเหล่านั้นค่ะโดยเฉพาะโครงการที่พบว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องกับการออกเอกสารสิทธิ์ติดตามจากรายงานของคุณนริศราคินิมานค่ะนี่เป็นภาพเปรียบเทียบโครงการก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่งในตำบลกำมลาอำเภอรกระทูจังหวัดภูเก็ตเมื่อ6เดือนก่อนกับปัจจุบันจากภาพ โครงการแห่งนี้ดำเนินการไปมากกว่าครึง่งถึงแม้ก่อนหน้านี้ปปทพบหลักฐานการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินไม่ชอบคือหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือนอสอสามกไม่ตรงกับหนังสือแจ้งการครอบครองที่ดินหรือสกหนึ่งโดยคาดว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเอื้อประโยชน์ก่อนส่งเรื่องให้จังหวัด ล่าสุดพื้นที่นี้ถูกตรวจสอบขึ้นอีกครั้งจากปปทโดยพบว่าพื้นที่นี้ไม่สามารถออกใบอนุญาตการก่อสร้างได้เพราะเป็นพื้นที่ที่มีความลาดชันและมีระยะติดชายฝั่งทะเลตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารและประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การตรวจสอบยังพบอีกว่าการออกใบอนุญาตลงนามโดยอดีตนายกอบตอรกรมลาโดยไม่ผ่านการตรวจพื้นที่และการพิจารณาของเจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาและที่สำคัญมีการเปิดหน้าดินสร้างโครงการอสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติมตอนนี้เราต้องทำหนังสือครับถึงท่านนายก ทศมนตตีใช่ไหมครับแล้วก็ทําถึงผู้ว่าราชการจังหวัดให้ระงับการก่อสร้างและตรวจสอบให้ถูกต้องนะครับถ้าไม่ดําเนินการเราจะต้องดําเนินการให้แจ้งไปที่ปปชให้ดําเนินการกับเจ้าที่ทั้งสองซึ่งเป็นเจ้าที่ของรัฐไม่รักษาประโยชน์ของประโยชน์ของรันนี่เป็นพื้นที่อีกหนึ่งแปลงในตําบลกำมลาที่ปปทพ,พบความผิดปกติภายในแนวรั้วความยาวเกือบ1กิโลเมตรมีสภาพเป็นป่าสมบูรณ์และมีความลาดชัน รวมถึงมีป้ายปิดประกาศชัดเจนว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนี่หลหลับี่หนึ่งเก้าอืี่หนึ่งเก้า่าดึงกาจะพาไปนตาอยู่เพื่อการทำประโยชน์สองสคถ้าไม่มีการทำประโยชน์ก็เซฟออกไม่ได้ไม่คัดออกภาพถ่ายทางอากาศปี2519ถูกนำมาเปรียบเทียบกับที่ดินแปลงนี้การแปลภาพถ่ายทางอากาศเบื้องต้นไม่พ,บก,มพบการทำประโยชน์อยู่จริง เช่นเดียวกับปัจจุบันที่ยังมีสภาพเป็นป่ารกทึบอย่างที่เห็นเจ้าหน้าที่ปปทระบุว่าที่ดินแปลงนี้ไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่จะออกเอกสารสิทธิ์ได้และระบุว่าเป็นการออกเอกสารสิทธิ์นสสามกในระหว่างโฉนดที่ดินซึ่งไม่สามารถออกเอกสารน,นสสามกได้ตามระเบียบกฎหมายห้ามมิให้ออกนสสามกในระหว่างโฉนดที่ดิน <Okay. S 1> เว้นแต่ได้รับความเห็นชอบจากอธิบดีกรมที่ดิน แม้การตรวจสอบจะพบการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นแต่สิ่งที่ตามมาและเห็นเด่นชัดรวมถึงกลายเป็นปัญหาคือการพัฒนาที่ดินที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายให้มีราคาสูงขึ้นและนำไปขายให้กลุ่มทุนต่างชาติโดยมีคนไทยและเจ้าหน้าที่รัฐของไทยเอื้อประโยชน์ณริศราคินิมานไทย PBS รายงาน